การที่เรียกว่าเป็นรถคีบอ้อยนะครับ มือสองบ่แพงนะครับบ่เกินสองแสนบาทนะครับ บ่เกินสามแสน ดีๆหน่อยสภาพเอามาซ่อมมาฟิตเอานะครับครับรถไถแบบอุโมงค์ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งกัน คีบออกจากทางนะครับเดี๋ยวรถรถรถปั่นรถตัดก็จะเข้าไปนะครับ มันไม่ได้ใช้เครื่องมือเดียวได้พี่น้อง <laughs> เท่าแก่เท่าแก่ขาดทุน
แกเก่งตรงนี้บ่อยาก
เออ แม่นแล้วละแม่นแม่นอยู่พ่อใหญ่
เฮ้ยงานแล้วไม่รู้งาน
ครับ
แกเก่งหลายเลย
เพราะว่า อัน
ลูกน้องซื้อได้มีดวงละสองร้อยห้าสิบหรือวะ
ครับ
กับหินก้อนนึง
อันนี้พามาเบิ่งเถ้าแก่ ตาสมเพิ่นบ้านอำไพ เคยถ่ายรถอันอุโมงค์เพิ่นหลายหลายครั้งแล้วนะครับ มีอยู่คันเดียวเด้อบนอำเภอ ใส่แบบนี้ มีให้ตาสม มาทำให้ครับอำเภอหนองแสง <laughs> เพิ่นลดปีคือปีนี้ผมไปไร่ไหนผมจะเจออย่างหนึ่งคือเถ้าแก่ลดต้นทุน เพราะว่ามันสู้ไม่ไหวครับอ้อยราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนี่ บ่พอจ้างครับบ่บ่บ่จ้างเฮ็ดเอาเองเลยเพราะว่า รายจ่ายมันเยอะครับ
ใจหลายคนเลย
รายรายจ่ายคือคือแทบจะไม่เหลือเลยครับนี่นี่เถ้าแก่มาตัดเองได้นี่ นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นมีเบิดล่ะเฮ็ดคือเฮ็ดเอา คือเขาเรียกว่าทำ แบบ เอส เอ็ม บี อะ จ้างหลายกับเบิดหลายเลยครับ
บ่ได้ขึ้นเสีย
เอ่อมันขาดทุนไปเลยแหละ
ขาดทุนเลย
ไหนจะปัญหาโน่นนี่นี่นั่นเยอะแยะมากมาย นี่นะครับแต่แกลงมาตัดเอง ปุ่น เพิ่นก็ขี้บอกเดี๋ยวเพิ่นสิหาทางเอารถอุโมงค์เข้ามา เดี๋ยวเพิ่นขี้ออกจาก เดี๋ยวจะเอารถอุโมงค์คันนี้นะครับ นี่นี่ตีใบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งไกลๆกัน อ้อยแต่สมเพิ่นงามอยู่แล้วล่ะครับปุ่น สูงอีหลีพี่น้อง เนี่ยนะครับรถไถแบบอุโมงค์ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งกัน เนี่ยนะครับเป็น เครื่องตีใบ แบบอุโมงค์ครับ มันจะค่อมร่องเข้าไปนะครับ แต่ว่ายุดมันเขายังเข้าไปตีไม่ได้ครับเพราะว่า อ้อยมันล่มครับนี่นี่อ้อยอ้อยอ้อยมันงามอ้อยแต่สมอ่ะอ้อยเพิ่นงาม เพิ่นปรุงสูตรพิเศษ นี่อันนี้ก็รถตัดเพิ่น นะครับ แต่ตอนนี้กำลังทำกรรมวิธี อัน คีบอ้อยออก ทุลักทุเลอยู่พี่น้อง ปีนี้เกษตรกรทำทำไร่อ้อยค่อนข้างจะลำบากนะครับ เดี๋ยวเพิ่นคีบออกกัน คีบออกจากทางนะครับเดี๋ยวรถรถรถปั่นรถตัดก็จะเข้าไปนะครับ มันไม่ได้ใช้เครื่องมือเดียวได้พี่น้อง เพิ่นเปิดอยู่ ห้าร้อยหกร้อยตันอยู่ครับ เถ้าแก่นะครับรายย่อยเยอะๆนะครับอย่างนี้จะเยอะมากนะครับย่อยๆๆๆนะครับ คือเขาก็ไม่ได้ไปรับจ้างของใครก็ทำของตัวเองนะครับก็อยู่ในไร่ของแต่ของนั่นแหละนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นกระบวนการที่เรียกว่าคีบอ้อยนะครับออกจากทางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถปั่นจะเข้ามาปั่นนะครับจะเอาตรงที่มัน ไม่งามออกก่อนนะครับ ตรงที่ ตรงที่งามเนี่ยนะครับอยู่ด้านซ้ายมือนี่กำลังกำลังจะ มันล้มนะครับมันงามจนมันล้มก็เลยเอาไว้ทีหลังนะครับ จะเอาอ้อยออกก่อนปีใหม่ที่โรงงานจะปิดโรงงานปิดวันที่ยี่สิบหกนะครับหยุดรับอ้อยนะครับแล้วเปิดอีกทีเช้าวันที่ห้านะครับที่จะเปิดรับอ้อยวันที่หกก็หีบอ้อยนะครับ ปีใหม่ นี่นะครับเขาจะนิยมกันมากนะครับรถไถที่ รถไถฟอร์ดเพลาเดียวนะครับถูกประยุกต์และนำมาใช้นะครับในกระบวนการที่เรียกว่าเป็นรถคีบอ้อยนะครับ มือสองบ่แพงนะครับบ่เกินสองแสนบาทนะครับ บ่เกินสามแสน ดีๆหน่อยสภาพเอามาซ่อมมาฟิตเอานะครับ แล้วก็ใช้ของ ตัวคีบก็มีนะครับปัญญาประดิษฐ์โกนนะครับเวยใช้แท็กเตอร์ก็มีนะครับติดคีบนะครับ เดี๋ยวนี้ระบบคีบก็ นิยมนะครับเนื่องจากมันต้นทุนต่ำนะครับ ถ้าเราไปซื้อรถตัดอ้อยเนี่ยนะครับ มือสองก็สามล้านกว่าสามล้านกว่านี้ต้องซ่อมนะครับ ซ่อมอีกหมดเป็นล้านนะครับมันถึงจะตัดอ้อยได้นะครับมันก็เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับ ไม่เกินห้าล้านหกล้านมันถึงจะตัดได้นะครับ แต่ว่าแต่สมนี่แกเลือกใช้นะครับ ราคาเครื่องจักรเพิ่นก็ซ้ำซื้อรถตัดอ้อยละ แต่ว่านะครับเหตุผลที่ ที่แกเลือกใช้ก็คือว่ารถไถนะครับ แกต้องใช้ประโยชน์ในการรถไถ เสร็จจาก ภารกิจนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่นเจียวรถอุโมงค์มาตีก่อน ไอ้บอกแต่สมซื้อรถตัดอ้อย ซื้อรถตัดอ้อยขั้นเดียวแล้วมันจบเลย <laughs> แต่ว่าบัก เอฟ เอ็ม เวบักรถตัดที่เป็นตัดล่ำกันกับบ่แล้วเด้เขาก็ต้องตีใบคือเขาเด้ อันรถตัดแบบของ เอฟ เอ็ม ที่มันเป็นตัดท่อนไหมตัดล่ำ เขาก็ต้องตีใบคือเขาหรอวะ
มันก็ต้องตีใบให้เขาครับ
เออ บ่แล้วล่ะ
เดี๋ยวจ้ะ
ผู้ใดบอกอยากปลูกอ้อยงาม มันล่มตัวบัดเนี่ย แต่สมมีคนมาขอซื้อพันธุ์จากแถวบัดนี้
บ่ขายนะ
นั่น
เพราะว่า
หวงวิชาเด้นี่
บ่แม่นเพราะว่า มันบ่มีผู้ถามซื้อหรอกเพราะว่าเขาเลยว่าบ่ขาย
เอาสิบอกได้ปุ๊บมาเสียสิขายบ่กันนะ
โอ้บ่ขาย
ว่ามันมันเป็นขาวไหมไอ้มันขาวหมดเลยแหมอยู่ให้ผมไหม ปวดหัวอยู่ผมเลยว่าเอ้เฮาขอนแก่นสามนี่
เอาเขาทางไหนก่อน
เอาเข้าพุ่น
เออ
แล่นเข้าพุ่นโค้งวะพี่
เออเอา ขอนแก่นสามสิได้เศร้าแล้วมั้ง ตีไปต้อนว่าบ่เนี่ย โอ้บาดเนี่ย เอา เบิ่งแต่สมเพิ่นที่เพิ่นที่ตีรถตีใบครับบัดนี้ โอ้ยเพิ่นยาวอีหลีเลยครับ แต่สมบ่แม่นย่องเด้ ยาวกว่าเทียมอีก เอาอีหลีผมไปเบิ่งแล้วของเทียมบ่ปานนี้ บ่บ่ ของเทียมก็บ่ยืดแล้ว เอ็ม ยู ห้าเจ็ดครับของเฮาหามันเป็นรุ่นต่อกันแหละ เพิ่นใส่รถไถใหม่เด้นี่ เดี๋ยวมันจะไปเดี๋ยวจะได้เบิ่งภาคต่อครับอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งภาคต่อครับ